สวัสดีค่ะ ยุคโควิด-19 แบบนี้นะคะ อยากออกไปหาอะไรทานข้างนอกก็แสนจะยากลำบาก หรือว่าอยากทานเมนูโปรดก็ไม่มีโอกาสได้ทานสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยมีเมนูแกงเขียวหวานไก่มานำเสนอนะคะสำหรับคนที่อยากทำทานเองที่บ้าน อยู่ว่างๆ 14 วันไม่รู้จะทำอะไรก็มาทำเมนูนี้กันนะคะ โดยวัตถุดิบนะคะก็จะมีสะโพกไก่ค่ะ มีมะเขือนะคะ มีเลือดไก่ค่ะ มีพริกแกงเขียวหวาน มีหัวกะทิแล้วก็มีหางกะทินะคะ มีพริกสำหรับตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็มีใบโหระพาค่ะ ก็จะมีเกลือ น้ำตาลนะคะ น้ำปลา แล้วก็มีผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกเลยดีกว่านะคะ ว่าทำอะไรบ้าง
ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวจนกะทิแตกมันค่ะ พอกะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปค่ะ ในปริมาณนะคะ ตามต้องการเลยค่ะ ว่าเราต้องการจะให้เผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันกับกะทินะคะ จนมีกลิ่นหอมค่ะ เติมหัวกะทิเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากันเลยค่ะ พอกะทิกับพริกแกงเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่สะโพกไก่ที่เราเตรียมไว้ลงไปในกระทะเลยค่ะ แล้วก็ผัดกับเครื่องแกงนะคะ ให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะเติมหางกะทิลงไปนะคะ รอเวลาจนไก่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงค่ะ โดยเราจะใส่น้ำตาลนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลาเราจะใส่1ทัพพีค่ะ รสดีนะคะ ปลายช้อนค่ะ แล้วก็ผงชูรสปลายช้อนค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ เพื่อปรุงรสเพิ่มค่ะ
พอเริ่มชิมแล้วขาดเหลืออะไรเราก็สามารถเติมได้ตามต้องการเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็รอให้มะเขือเริ่มสุกนะคะ พอมะเขือเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เลือดไก่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะคะ รอจนมะเขือสุกค่ะ จะเห็นได้ว่ามะเขือสุกแล้วนะคะ แล้วก็น้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เพื่อให้เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เติมพริกลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับแกงของเราค่ะ
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดกระทะแล้วก็ตักใส่ถ้วย รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะรับประทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ